สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกล่องกันครับ ยังเป็น Figure-riseStandard อยู่นะฮะ แต่ว่าอันนี้จะอยู่ในซีรีส์ของ Digimon นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็น เมทัลการูรูมอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ 3 นะสำหรับซีรีส์ของ Digimon นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวล่าสุดนะครับ ตัวเมทัลการูรูมอนก็จะเป็นร่างที่น่าจะสุดท้ายนะครับ ที่พัฒนามาจากการูรูมอนนะครับ ก็เป็นเมทัลการูรูมอนนั่นเองนะครับ ก็คร่าวๆตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวสินค้านะครับ ก็คือกล่องใหญ่มากนะครับ หนามากนะฮะ นี่กล่องหนามากเลย เลื่อนกล้องออกมา นี่ ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ประมาณ 1,400 1,500 นะครับ แล้วก็ของก็น่าจะยังมีอยู่นะครับ น่าจะยังมีอยู่ แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะนานเท่าไหร่ที่จะขาดตลาด เพราะว่าบางร้านก็จะมีให้สำหรับลูกค้าที่ pre-order ไว้นะครับ ถ้าใครไม่ได้ pre-order ไว้นะ ในแต่ละร้านก็จะไม่มีนะครับ ฉะนั้นของก็ค่อนข้างจะจำกัดในล็อตแรกนะ แต่เดี๋ยวล็อต2นะครับ ก็น่าจะมาเดือนหน้าหรือ 2 เดือนก็คงมีมาแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่สินค้า limited นะครับ แต่ว่าเขาผลิตมาค่อนข้างจะน้อยในล็อตแรกเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ นี่คือด้านข้างนะครับของตัวเมทัลการูรูมอนนะครับ ตัวสินค้านะครับเมื่อประกอบเสร็จออกมาแล้วนะครับ จะเป็นรูปร่างของสัตว์สี่เท้านะครับ ก็จะเป็นหมาป่านั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังจะเป็นปีก ซึ่งปีกก็คือใบดาบนะครับ เป็นตัวใบดาบนะครับ ซึ่งจะมีพร้อมกับ part effect ซึ่งเราจะติดแบบคาบเป็น part effect เลยก็ได้ หรือจะถอด part effect ออกไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เขาจะโชว์ step นะครับของจุดขยับนะครับในการเอี้ยวตัวต่างๆนะครับ คือตัวนี้มันจะเป็นรูปร่างสัตว์นะ ไม่ใช่รูปร่างคนเหมือน 2 ตัวที่ออกมาก่อนหน้านั้นนะครับผมดูกันใกล้ๆนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นรูปร่าง action นะครับ เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับตัวเนื้อเรื่องนะครับ ของตัวเมทัลการูรูมอนเองนะครับ นี่ตามนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับแผงนะครับที่เขาให้มานะครับ ก็เต็มเต็มกล่องนะครับ ตามนี้เลยนะฮะเดี๋ยวมานับแผงกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากนับถุงสิถุงที่1นะครับ นี่ ถุงที่2นี่ ถุงที่3ถุงที่4ถุงที่5โหกองเยอะมากนะฮะ ถุงที่6เป็น Action Base ซึ่ง Action Base ฐานหกเหลี่ยมเขาจะเป็นสีแยกมาให้ต่างหากไม่ใช่ชิ้นใสแล้ว ถือว่าดีนะ ถือว่าใส่ใจรายละเอียดเพราะว่าสีมันจะเป็นสีเดียวกับของสีที่ตัวเลยนะครับ สุดท้ายเป็นคู่มือ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันที่คู่มือนะฮะสำหรับตัวเมทัลการูรูมอนกันนะครับคู่มือก็ยังเป็นแผ่นพับอยู่นะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะหนานะครับเนื่องจากว่าน่าจะมีหลายขั้นตอนในการประกอบนะครับ เรามาดูกันที่แผงก่อนดีกว่าโอ้เห็นไหมฮะ มีหลายหน้านะครับแผงก็จะเป็นตามนี้นะครับมี A1 A2 B1 B2 C1 C2 แล้วก็ D1 D2 E1 E2 ออกมาเป็นคู่เลยนะก็จะเป็น2 4 6 8 10 แผงนะครับในส่วนของที่เป็นตัวนะแล้วก็จะมี Action Base นะครับอีก2แผง เป็น12และ PC 1เป็น13 1สติกเกอร์ทั้งหมดมี13แผงนะครับกับ1สติกเกอร์ นี่ขั้นตอนการต่อก็เริ่มจากหัวก่อนนะครับนี่ ตามด้วย body นะฮะ แล้วก็น่าจะจบที่ขานะครับสำหรับตัวปีกก็จะเรียกว่า beam wing นะฮะ ซึ่งมันน่าจะมาอยู่ที่นี่หน้านี้โอเคคือทั้งตัวเราก็ต้องประกอบร่างเป็นรูปร่างของสัตว์นะครับก็คือหมาป่านะ ถ้าไม่ใช่หมาป่าบอกผมด้วยนะครับผมลืมไปหมดแล้วนะฮะ ก็คือมีในส่วนของลำตัวแล้วก็ beam wing นะครับแล้วก็ลูกเล่นในการคาบดาบนะฮะ นี่ก็คือคู่มือของเมทัลการูรูมอนครับผม เรามาดูกันที่แผงนะครับเนื่องจากที่เราดูคู่มือเมื่อกี้นะฮะมันก็จะเป็นแผงเบิ้ลนะครับตั้งแต่ A B C D E นะครับฉะนั้นนี่คือแผง A ก็จะเป็นตัว Multicolor นะครับซึ่ง แผง A2 นะครับมันจะเบิ้ลครึ่งตรงนี้นะครับ ซึ่งตัว A1 เนี่ยเราก็จะเห็นตัว Part Effect สวยมากนะครับตรงนี้เป็นพลาสติกนิ่มนะครับแล้วก็พวกนี้น่าจะเป็นชิ้นของส่วนของขาเนาะ เพราะว่าตรงลำตัวมันจะเป็นออกสีอีกสีหนึ่งนะครับ และจะมี part ชิ้นใสใช่ไหม โอเค part ชิ้นใสสีแดงนะครับอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ก็คือ A1 นะครับแล้วก็ A2 ต่อมาแผง B1 นะครับแล้วก็ B2 นะครับ นี่ B2 ก็จะเบิ้ลตรงส่วนนี้มานะครับ เรามาดูกันที่ B1 นะครับนี่ ก็จะเป็น part ในส่วนของทั้งลำตัวแล้วก็ตัวขานะครับ ลวดลายก็ไม่ได้มีเยอะนะฮะแต่ว่า part ชิ้นส่วนเนี่ยจะเป็นชิ้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับในแต่ละชิ้นเนี่ย ค่อนข้างจะใหญ่ ต่อมานะครับแผง C1 นะครับ แล้วก็ C2 นะครับ ซึ่ง C2 จะเบิ้ลตรงนี้มานะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นรูปดาบ แล้วเขาทำฉีดพลาสติกเพื่อป้องกันการบิดเบี้ยวของชิ้นส่วนมานะครับ ฉะนั้น แผงตรงนี้ค่อนข้างจะหนานะครับ part ก็จะเป็นในส่วนของสีเหลืองทองนะครับ อาจจะไม่ทองสุดขนาดนั้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวดาบใช่ไหมแล้วก็จะเป็นในส่วนของแผงคอนะครับ แล้วก็ ใต้ท้องอะไรเงี้ยที่เป็นส่วนชิ้นสีทองทั้งหลาย ตรงนี้ก็ ติดตรง part beam wing นะฮะ ตรงนี้จะอยู่คู่กับ beam wing แผง D1 นะฮะ เป็น part ชิ้นชมพู ซึ่ง เป็นชิ้นเคลือบนะครับ เป็นชิ้นเคลือบเงามาให้ด้วยนะฮะ นี่ แผง D2 นะครับ เป็น part ชิ้นใสนะครับ 2 ชิ้น แผง E1 นะครับ แล้วก็ E2 นะครับ E2 ก็จะเบิ้ลในส่วนของตรงนี้มานะ นี่ ซึ่งแผง E1 และ E2 จะเป็น part ชิ้นสีดำ แต่ว่าถ้าเรามาดูใกล้ๆ หรือสังเกตดีๆเนี่ย มันจะเป็นประกายมุกนะครับ จะเป็นประกายมุกที่อยู่ด้านในนะครับ นี่ก็ไม่ได้เป็นดำซะทีเดียวนะ มันเป็นแบบประกายมุกมาให้นะครับ นี่คือแผงนะครับ ในส่วนของที่เป็นตัวของเมทัลการูรูมอนนะฮะ แผง PC 1 แผงครับผม ตัวฐานนะครับ Action Base 5 นะครับ ซึ่งตัวของ ตัวฐานหกเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับ ลำตัวนะครับของเมทัลการูรูมอน แล้วก็พวกนี้จะเป็นฐานค้ำนะครับ ก็เป็นแท่งค้ำต่างๆนะครับ อันนี้มาอีก 2 แผง สุดท้ายนะครับก็คือสติกเกอร์ฟลอยนะฮะ 1 ชิ้น ก็เรามาสรุปแผงนะครับทั้งหมดของตัวเมทัลการูรูมอนนะฮะ Figure-riseStandard นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของตัวนี้ก็จะมี 10 แผงนะครับ ฐาน 2 แผงนะครับ PC 1 แผง แล้วก็ 1 สติกเกอร์นะครับ ก็รวมทั้งหมดจะมีทั้งหมด 13 แผงนะครับ แต่ว่าเป็นตัวของการูรูมอนเองเลย เป็นตัวของตัวเขาเองเลยเมทัลการูรูมอนเนี่ย ก็คือ 10 แผงนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็น part effect ปีกเนี่ยเป็นพลาสติกนิ่มนะครับที่เขาให้มานะครับ เพื่อมาติดกับตัวดาบนะครับที่เรียกว่า beam wing นะฮะลูกเล่นนะครับก็คือในการเอาตัวเนี้ยมาคาบ ซึ่งคิดว่าเราน่าจะคาบได้ทั้งแบบที่เป็นดาบเลยกับบวกเอฟเฟกต์ลงไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวตอนต่อเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เห็นภาพที่มากขึ้นนะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นนะครับให้ดูอยู่แล้วนะครับ ซึ่งลูกเล่นของเขาจริงๆ มันก็มีตามนี้แหละนะครับ เท่าที่เห็นทั่วไปนะก็คือ การติดปีกกับการคาบดาบเท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวในส่วนของการทำ action ต่างๆ เดี๋ยวจะลอง พยายามคิดว่ามันจะ action อะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ก็ในส่วนของการต่อเนี่ยก็คือมันจะเป็นรูปร่างสัตว์สี่เท้านะครับ มันจะเป็นลูกเล่นแบบไหนไปได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจุดขยับของเขาที่เขาให้มาเนี่ย บวกกับ 10 แผงเนี่ย มันจะสามารถไปไกลได้ถึงขนาดไหนนะครับ เรื่องความสวยงามเนี่ยมันโอเคอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันนะครับ เพราะตรงนี้มันไม่ได้เป็นรูปร่างคน มันเป็นรูปร่างสัตว์นะครับผม ก็สำหรับตัวนี้เมทัลการูรูมอนนะฮะ Figure-riseStandard ตัวนี้ได้รับการสนับสนุนนะฮะ รีวิวจากทางร้าน Gunpla Village ถ้าเพื่อนชอบหรือสนใจมีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดในเรื่องเนื้อหาหรือข้อมูลนะต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วก็ขอสนับสนุนข้อมูลนะฮะจากเพื่อนๆ สามารถลงที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยครับ ยินดีอย่างยิ่งครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม